พระพุทธเจ้าก่อนจะได้ตรัสรู้ ทรงบำเพ็ญพุทธบารมีมาหลายล้านชาติ ได้มาบอกมาสอนกับทุกคนเนี่ย ทุกคนถือว่าเป็นผู้ที่โชคดี ที่พึ่งของเรา นอกจากพระพุทธเจ้า นอกจากพระธรรม นอกจากพระอริยสงฆ์นั้นไม่มี พระพุทธเจ้า ให้เราพากันมีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง ต้องรู้จักอริยสัจสี่รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์ รู้ความดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์ เราต้องรู้จักว่า เราต้องมาเสียสละ มาหยุดตัวเองมาแก้ตัวเอง สาเหตุมันมาจากที่ทุกคนเนี่ย มียางเหนียวอยู่ในใจ เพราะว่าสิ่งที่ละไม่ได้ที่มันละยากก็คือความยินดีความอาลัยอาวรณ์ในเรื่องของกามคุณนี่แหละ เปรียบเสมือนกับหมาที่มันขย้ำเนื้อที่มีเลือดในปากอย่างเมามัน ไม่ยอมที่จะละไม่ยอมที่จะคายออก พระพุทธเจ้าถึงตรัสถึงกามสุขัลลิกานุโยค การที่ยังประกอบตน ติดสุขติดสบายอยู่ในเรื่องของกาม เราทำอะไรก็เพราะกามนั่นเอง เท่ากับว่าทุกคนพากันรับจ้างมาเกิด รับจ้างมาเกิด โดยมีรูปสวยรูปหล่อเสียงเพราะ กลิ่นหอมอาหารอร่อยถูกต้องสัมผัสดีๆพวกนี้ เป็นเครื่องล่อเป็นเครื่องหลอก เป็นเหมือนกับเหยื่อของเบ็ดที่มัน เหนี่ยวเอาไว้ที่มันเกาะเกี่ยวเอาไว้เนี่ยอยู่ในภพอยู่ในชาติไม่ต่างอะไรจากการรับจ้างมาเกิดเพื่อสิ่งพวกนี้เนี่ยเกิดมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังมาวนเวียนจมปลักอยู่กับสิ่งพวกนี้ พระพุทธเจ้าตรัสทางสายกลางนะ คือเราต้องมารู้จักกาม ต้องมารู้จักทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์เนี่ย เพื่อให้ทุกคนสมาทานในศีลในข้อวัดข้อปฏิบัติที่เป็นหนทางที่ประเสริฐ พวกที่เราใจอ่อนใจอ่อนนี่คืออะไร คือศีลพัตตปรมาส รูปคลำในศีลในข้อวัดปฏิบัติ ย่อหย่อนอ่อนแอ ไม่ตัดความอาลัยอาวรณ์เพราะอย่างนี้ เวลาจะอุปสมบทพระพระพุทธเจ้า จึงให้พิจารณา กรรมฐานห้าสำหรับผู้บวชมาครั้งแรกเลยเกสาโลมานะขาทันตาตะโจเนี่ย พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง ให้มันทะลุปรุโปร่งเนี่ยเพื่อให้คลายนะคลายความกำหนัดยินดีเพราะส่วนใหญ่เวลาคนเราไปติด ก็มักจะติดเพียงแค่เนื้อหนังมังสานะ ผิวขาว เป็นความสวยเป็นความงามเนี่ยแต่พอลองถลกหนังออกมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยดูไม่ได้เลยเนี่ย เพราะนั้น พอเวลาที่หนังมันห่อหุ้มอยู่จึงไม่ต่างอะไรกับ ถุงหนังที่มัน ที่มันห่อของเน่าเอาไว้ ห่ออุจจาระเอาไว้เนี่ย มีแต่ของเน่าของเหม็นไหลออกมา หรือเปรียบง่ายๆเวลาคนจัดงานศพเนี่ย พยายามจะปิดบังงานศพสารพัดอย่างเนี่ย ตั้งโลงเนี่ย ตั้งหีบศพประดับประดาอย่างสวยงามเนี่ย เนรมิตประดับประดาดอกไม้ทั้งม่านทั้งน้ำตก สารพัดราวกับสวงสวรรค์ เพื่ออะไรเพื่อปกปิดความตาย ทั้งที่สิ่งที่มันอยู่ข้างในหีบศพนั้นก็คือ ศพที่มันเน่าร่างกายที่มันเน่าที่มันเหม็นอยู่เนี่ย ปิดบังเอาไว้ด้วยการมาฉีดยา ด้วยการแช่เอาไว้ใน หีบทำความเย็นเนี่ย เพื่อป้องกันสิ่งเหล่านี้ที่มันจะระเบิดออกมาโดยเฉพาะความเน่าความเหม็นของร่างกาย ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ร่างกายของคนเราพุทธองค์ก็ตรัสไว้ชัดเจนเลยว่า มันมีความกระสับกระส่ายนะอาตุรังอสุจิงปูติง มันมีความกระสับกระส่ายนะ มันมีความไม่สะอาดอสุจิหรืออสุจิงแปลว่าไม่สะอาด ปูติงมันเน่านะ มันอาดูลนะที่พวกคนเขาพากันหลงยิ่งนักนะ มันมีสิ่งไม่สะอาดไหลเข้าไหลออกอยู่เป็นนิดนะ เราลองพิจารณาดีๆตรงไหนตรงไหนมันที่มันไหลออกมามันมีแต่ขี้ทั้งนั้นนะ ขี้หูขี้ตาขี้ปากอุจจาระปัสสาวะเหล่านี้เพราะฉะนั้น จึงให้พิจารณากรรมฐานทั้งห้าเนี่ยที่มันมีผมขนเล็บฟันหนังห่อหุ้มเอาไว้ ซึ่งคนทั้งหลายหลงกันว่า ผมสวยผมงามนะผิวงาม เล็บงามฟันงาม หนังงามเนี่ย ติดกันตรงนั้นพอเวลาธุรกิจอะไรที่ทำขึ้นมา ก็จะเป็นการปิดบังความจริง เกี่ยวกับเครื่องสำอางเกี่ยวกับ ทำผม ทำเล็บ ทำฟันทำหน้าทำผิวตรงโน้นตรงนี้ศัลยกรรมสารพัดก็เพื่อว่าปกปิดความเน่าเหม็นปกปิดความไม่สวยไม่งาม แท้ที่จริงแล้ว ลึกๆของมันก็ เป็นอสุภะเป็นความไม่งามทั้งนั้น เพื่อให้พากันปฏิบัตินะพระพุทธเจ้าจึงให้พิจารณา เกสาโลมานะขาทันตาตะโจเนี่ยผมขนเล็บฟันหนัง เพื่อให้พากันปฏิบัติให้แจ้ง แล้วก็ไม่พากันทำไม่พากันปฏิบัติ เอาเวลาไปแส่สายหาโทษ เราไม่ทำหน้าที่ไม่ทำงานของเรา